ก็ขอสวัสดีทุกท่านกันเลยนะครับผม เราจะมาเล่นแมพที่มีชื่อว่าอะไร
แมป intruder
เออ
เย้
เอ
เป็นแมพที่เรานั้นจะได้เล่นอยู่ในบ้านนะครับผม และมีคนบ้ามาบุกนะครับผม และสายตำรวจเราต้องรอให้สายตำรวจนั้นอยู่ ไม่สิ เราต้องบอกไงดีวะเพื่อน
เราต้องรอให้ถึง6
ต้อง
โมง
ใช่ และตำรวจก็จะมาหา แล้วก็จะมาจับผู้ร้าย ซึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจพ่อมึงไงถ้าเราโทรเหตุด่วนเหตุร้ายเขาต้องมาแล้วดิ
เดี๋ยว ไม่ คือมันมีปัญหาเพื่อน มันมีปัญหา เข้าใจปะ
อ๋อ
เออแล้ว
คือมาไม่ได้ต้องรอ6
ล่าท้าผี
โมง
เออ
หรือตำรวจมีปัญหาติดเมียอยู่วะ
โอ้ย
<laughs>
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เพื่อไม่เสียเวลานะผม ไปกันเลย โอเค
บอกด้วยนะอ่านอะ
โอเคอัดอยู่นะ
โอ้
เอาไนแม่ได้ไหมไนแม่ได้ไหม
ในแม่ในแม่ในแม่
ไนแม่เลย ไนแม่เลย
ในแม่ ในแม่
ไนแม่
มึงก็ไหนแม่คนเดียวอ่ะ
ในแม่แปลว่าฝันดี
ไม่ไนแม่เหมาะสำหรับคนผู้เล่นใหม่ไอ้สัตว์
โม้ยโม้
ในแม่แปลว่าฝันดี
สวัสดีพ่อมึงคนเดียวนะ
ใช่ไนแม่แปลว่าฝันดี
เย้
อันนี้ฝันร้ายกันเหรอ
เออใช่ใช่ไอ้นั่นฝันร้าย
<laughs>
บอกเลยเอาแบบฝันดีนั่นน่ะ
โทรมา
เราต้องรับโทรศัพท์อ่ะรับไป
นี่คือรายงานของ Official ตำรวจเรามาเพื่อเราได้ค้นพบว่ามีการรายงาน ในพื้นที่นี้
เออเนี่ยตู้นี่หว่า
บริการโทรศัพท์กำลังซ่อมอยู่ มีผู้รู้มาอยู่บ้านคุณ 1แอบและห้ามส่งเสียงดังในบ้าน 2
เฮ้ยกล้องแปดเออเร่อ
รอผู้บุกรุกออกจากห้อง 3ถ้าผู้บุกรุกเห็นคุณอย่างนั้นเอ้ยอ่านไม่ทันฉันหวังว่า
กล้องสองอยู่กล้องสอง
ตอนนี้คุณจะเตรียมพร้อมสำหรับผู้บุกรุกที่กำลังเข้ามา
<laughs>
อยู่กล้องสองตอนนี้แม่งบอมอยู่กล้องไหนแล้ว
เฮ้ย
เอ้ย
ร้อยชิบหายละพวกมึง
โอ้โหฟิวดับโคตรเร็วเลย
ฟิวแม่งไม่ตัด <laughs> บอกนะ
เดี๋ยวไฟบ้านไม่เติดนะ
เฮ้ยเฮ้ยเขาไว้ทายตอนเราอยู่ประเทศอะไร
ประเทศอะไรอะ
สหรัฐ
สาระสาระ
ประเทศไทยไงไว <laughs> หยอกหยอก
ผิดทุกคนเลยอยากรู้ไหมคืออะไร เราอยู่ประเทศฝรั่งเศสดูนี่สิหอไอเฟล
นะ
ไหนวะ
เฮ้ยมันอยู่กล้องหนึ่งว่ะ
เนี่ย
เหรอ
ไม่ใช่แล้ว
เอ้ยทีมงานไปดูกล้องก่อน เดี๋ยวเขาปิดสายเอง
มันอยู่กล้องหนึ่งอยู่ก ล้องหนึ่ง
ถามจริงเถอะไม่ล็อกประตูบ้านวะ กระดอ
กูคนบ้าแม่งคนบ้าแล้วดอแรงเยอะจัดไอ้เหี้ย งัดบ้านเข้ามาได้ด้วย
ไม่ใช่หรอกว่าพวกคนบ้าแม่งฉลาดกว่าคนธรรมดาอีกนะ
อยู่กล้องสี่อะเนี่ย คนบ้ากูผิวดำไอ้เหี้ยดำปีมองไม่เห็นเลย
โอ้ยกล้องสองกล้องสอง
เหรอ ต้องสองอะไรก่อน
ไหนกล้องสอง กล้องสามมั้งกล้องสามกล้องสาม
เดี๋ยว เอ้ยกล้องสามกล้องสาม
มันมาในท่อไหมมันดูก่อนมันมาในท่อไหม
ถ้ามันมาในท่อมึงคุยเองไอ้เหี้ย
ไปเลย เฮ้ย
เดี๋ยวกล้องสามอะที่รู้ๆอะตอนเนี้ยกำลังคุยกับพวกมึงอยู่เนี่ย
เนี่ย
มันมาในท่อมันมาในท่อ
เดี๋ยวเชี่ยมาทอดจริงเชี่ยมาทอดจริงไอ้เต้มึงเป็นคนเดียวอ่ะ
รอย โอ้ยเหี้ย
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆก็พอ
อะไรกูปิดเลย
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
ใครอยู่นิ่งเป็นเกย์นะ นั่น
มันมาจริงมันมาจริง
ๆมาของแม่
แล้วเขาเปิดประตูให้เก่งเข้ามาพอดีเลยอะ
นั่น
ว้า
นั่นนั่น เอาไอ้เก่ง
โอ้ย
ไอ้เก่งมึงเป็นเกย์แล้วไม่ใช่เหรอเพื่อน บอกไปเมื่อกี้อะใครขยับประตู
เอ้ยไอ้เก่งอะ
เปิดประตูโชว์ดิเปิดประตูโชว์ดิ
ไม่ต้องอะเขาเปิดให้กูอะ
สูงล็อกนะ
โอ้ใครวะเนี่ยไอหีบแน่นอน100%อย่างเงี้ย
โอ้ดอกนี่นี่เนี่ยกูมาเช็คเนี่ยไง
เนี่ยตาต่อไปกูเช็คเอง
มันยังไม่ได้ปิดประตูห้องเลยเพื่อน
ไม่ปิดประตูห้องมึงยังเปิดเลยเวยนะ
ไปไปไป
มึงจะปิดหา
รอดละมึงจะปิดหัวพ่อมึงเหรอ
โอ้ย
รับโทรศัพท์บัฟฟาโล แม่งไอ้เหี้ย
มันไปกล้องไหนแล้ววะ
คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมอายุ18ปีขึ้นไปอะหยอกเล่น
ขนาดเจ้าของช่องยังอายุไม่ถึง18ก็ยังทำได้
<laughs>
แล้วมันอยู่กล้องไหนวะกล้องสองอะ
กล้อง7เหรอ ไม่ได้อยู่
กล้องสองไอ้สัตว์เอาอะไรมากล้องเจ็ด
นี่ไปเดินหน้าบ้านก็แล้วไป
เนี่ย
ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว
ว่ามึงมาแม่งทุกชั่วโมงเลยนะเนี่ยไอ้เหี้ยตำรวจยังไม่มาเลยติดเมียอยู่อะ
เฮ้ยวิตกกังวลวิตกกังวล
เออ
วิธีแก้วิตกกังวลทำไงดีทุกคนช่วยด้วย
นี่ไง นี่อยู่กล้องหนึ่งนี่
กระดอ
นอนไงไม่มีอะไรเยอะนอนรอตายแค่นั้นเนี่ย
กระดอ เนี่ยนะ นี่นะบอกว่าทำไม่ต้องรอให้มาช่วยแต่นี่โทรปวนนะ
ป่วนเออเออป่วน
เออ
กล้องสาม
ไอ้พวกเขาตายแล้วแต่เขาเห็นในกล้องสิบอ่ะ
กล้องสาม
เอ็งภาพ
โอ้ย ไอ้พวกกับไอ้เก่งยีด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ
โอ้ยกล้องหกกล้องหก
เอาพี่เก่งหนีแล้วพี่เก่งหนีแล้ว
มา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 แล้ว
พี่เก่งหนีแล้วพี่เก่งหนีแล้ว
กอดกันเพื่อนกอดกัน
บอกแล้วตำรวจไม่มาเมียอยู่เนี่ยคนบ้าไม่งเสือกมาทุกชั่วโมงเลย
อุ้ย
กูให้คนบ้าไปตำรวจยังดีกว่าอีก
เออ ใครเนี่ยเปิดประตูโชว์ดิ โอ้ยพี่หลวง
มันเอาไขควงประเทศไหนวะดอมันไขได้ทุกประตูเลย
สเตลแลนด์นี่เหี้ย
เดี๋ยวเขาดูกล้องให้เดี๋ยวเขาดูกล้องให้
สงสัย สงสัยอดีตโอ้โห
นี่เพื่อนกู
โอ้ดอกนี่ไอเต้มาตายเนี่ยไอเต้ตายมาเป็นคนบ้าเนี่ย
หมาเป็นคนบ้า
มึงรีบเร็วๆไอ้แต่ความวิตกกังวลกูแม่งจะขึ้นแรงแล้วไอ้เหี้ย ไปยังวะ
ยัง
ไปสัตว์รีบเลยรีบดูกล้อง
ไปแล้วไปแล้ว
รีบดูกล้องเลย
อืม
โอ้คนบ้าน่าจะมาทุกชั่วโมงนะเนี่ยแต่สภาพเลย
เอ้ยระหว่างที่พวกเขาทำงานกันอยู่ เราก็มานั่งเช็คกล้องกันดีกว่า อือโทรศัพท์โทรศัพท์
โทรมาป่วนก็ดอแม่งไม่ใช่แม่งไม่ได้โทรมาแกโทรมาป่วนเนี่ย
แก๊งคอลเซ็นเตอร์เปล่าเนี่ย
ดอ โจรมาไม่พอแม่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาดูตังค์อีก
ไอ้เหี้ย ตำรวจประเทศไหนวะเด้อแม่งตำรวจประเทศไหนว่าแม่งไอ้เหี้ยโทรทุกวันนี่เหี้ย ไอ้สัตว์แม่งขนาดไม่มีปัญหาไอ้สัตว์ขนาดมีปัญหาถ้าแม่งเสือกไม่มาช่วยแต่เสือกโทรเป็นนะ
เรามาป่วนเรามาป่วน
เอา ตำรวจประเทศไหนวะไอ้เหี้ยยังเวอร์เลย
นี่คนต่างด้าวเนี่ยดอเป็นมิตรกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย ให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์มาป่วน
ไอ้เหี้ย กูว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์กับตำรวจน่าจะเป็นพวกเดียวกันว่ะตอนนี้
เออ
มันมาอยู่กล้องไหนแล้ววะกล้องสามอะเนี่ยดอยังเร็วเลย
กองสามแม่งไอ้เหี้ยว้าวอย่างกระโปเลย
ดอ อดีตมันเคยเป็นช่างแงะแงะแงะประตูหรือไงวะ ดอแงะอย่างเร็วเลย
ไอ้เหี้ย
อดีตมันเคยเป็นหนอนนะหนอนบ่อนไส้อะ
ไอ้
มา
ดออีกแล้วเนี่ย
สัตว์อดีตมึงเคยเป็นซีเนียร์ใน
มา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 
ROV เห
เอามา
มาแล้ว
มา
อยู่กล้อง
รอไอ้เหี้ย
แล้วมาแล้วมาแล้ว
ปิดได้ปิดปิดปิด
ไอ้สัตว์
มันได้เก็บ mega kill แน่มันได้เก็บ
ตอนอดีตมึงเคยเป็น
mega kill แน่
ไอ้สัตว์ตอน
พี่ตกกังวลอะใครอะ
ไอ้เหี้ยตอนอดีตแม่งใครเป็นแม่งไอ้เหี้ยมึงเป็นซีเนียร์ตอน ROV เหรอไอ้เหี้ย เป็นซีเนียร์ว้าวอย่างเก่งเลยไอ้เหี้ย
วาร์ปอย่างดีเลย warp อย่างสวยเลย ตอนนี้มันมายังวะ
ใครวะ
นั่นนั่นแง้มประตูมาเลยอะ
เหมือนจะยังนะ
อะไรวะ
โอ้ยโอ้ยพี่หง
โอ้ ยมาแล้วมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเปิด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 
เออ
โอ้ย
เปิดตู้ทำไมเปิด
ไอ้เหี้ย
เปิดตู้ทำไมโอ้ย
เอ้ย
โอ้ยโอ้ยเปิดตู้เปิดตู้
เอ้ย
โอ้โห
กูเดี๋ยว
ผีมาผีมาผีมา
ใครเปิดไอ้สัตว์
ผีมา
โอ้ย
โอ้โอ้ย ไปสบายสักที
มันไปยังวะ
คือจนมองไม่เห็นเหี้ยเลยเลย
แต่ว่าแม่งโผล่มาจากท่อ
มาแล้วหยอก
นี่ใครวะเนี่ย
อุ้ยโทรป่วนโทรมากวนเร็ว
โอ้ยเหรอนี่แก๊งคอลเซ็นเตอร์อีกแล้วเนี่ย
รับเร็ว
ไม่
คอลเซ็นเตอร์
ไม่ถ้าในที่จริงนะทางผู้บุกรุกมาทั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะมาดูอย่างนี้เหมือนกันนะ
ตำรวจยังโทรโกนไปเลย
ไอ้สัตว์แม่งไอ้เหี้ย นี่เก่งเคยได้ยินปะเนี่ยมาเหตุการณ์เดียวแม่งไอ้สัตว์ได้สองคดีเลย
มาแล้วผีมาแล้ว
ผีไฟดับสองคนเนี่ย
ไอ้สัตว์แม่งมาเหตุการณ์เดียวเสือได้สองคดี
ตัดไฟบ้านกูด้วยก็ดอ
เหี้ย
แก๊งคอลเซ็นเตอร์ฉลาดนี่นะ
มึงเป็นทั้งช่างซ่อมไฟทั้งงัดเลยนะเนี่ย
แจงเก่งเหรอ
มันอยู่ไหนอะ
ไม่รู้
แล้วพักอยู่หลังมึงมั้งไอ้เหี้ย
ห้อง
หนูทมปูนที่ไม้เลย
เอาไปไหนมึงอะห้องกองหกเหรอ
เอาอยู่กล้องหนึ่งกล้องหนึ่ง
กล้อง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
โอ้กล้องหนึ่งก็ไม่กลัว
อะไรวะ
แต่พอก้าวมาก็ห้องกล้องหกเมื่อไหร่
เย่มึงรู้เลย
กล้องสามแน่กล้องสาม
อืม หน่อโมไอ้เหี้ยไม่อยู่อะ
ไอ้สัตว์
กล้องหนึ่งกล้องหนึ่งเอ้ยกล้องสอง
มาอยู่กล้องสี่
สี่
กล้องสี่
ห้องไป
เปิดท่อแล้วเปิดท่อ
เออ เก้าไม่ก็หกอะตอนนี้เขาว่าเก้าไม่ก็หก
ดอกทง
เก้าห้า
เฮ้ยมา แล้ว
Phone service has now been restored.
แก๊ง คอเซ็นเตอร์มาช่วยแล้ว
Thank you for your patience. We can now start taking calls.
คอลเซ็นเตอร์
คอลเซ็นเตอร์เหี้ยแม่งยิ่งกว่าตำรวจอีกไอ้เหี้ย
โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับ Intruder แมปบ้าน
ขอลากันตรงนี้นะครับ
บาย
เอ้ย